เฮ้ยไอพวกติ่งเกาหลีอ่ะคือเป็นคำพูดที่ดูถูกเขาอ่ะแต่ผมรู้สึกว่าคำนี้มัน impact มากเลยนะมันน่าจะเป็นศูนย์รวมของคนที่ชอบอะไรเหมือนเหมือนกันเราจะไม่ขายอาหารเกาหลี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราจะเป็นขายอาหารเกาหลีที่อยู่ในซีรีส์เกาหลีเท่านั้นไปหากินที่ไหนไม่ได้อ่ะที่เนี้ยจะมีเมนูที่นางเอกทำให้
ค่ะ
ครับใช้เวลาเท่าไหร่สามารถจับเงินล้าน
พระเอกกิน ประมาณสองเดือนครับ
สองเดือน
สองเดือน
ก็เลยจบตอนอายุ ยี่สิบหก ปี พอเริ่มเรียนจบมาก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรกับชีวิตต่อไปดี เพราะว่าพออายุ ยี่สิบหก จบเนี่ย การที่จะไปสมัครงานต่อมันเป็นเรื่องยากที่ใครจะรับมาทำงานอะไรอย่างนั้น
จบด้วยเกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ครับ
ไม่ถึง สองจุดห้า ตอนแรกไม่รู้ว่าจะทำอะไรเลย
อ่า
เหมือนเราดูดูซีรีส์เล่นๆเนี่ยเรื่อง Oh My God อ่ะพระเอกเนี่ยเป็นเชฟเจ้าของร้านอาหาร เราก็เลยดูแล้วสนุกว่าเป็นเจ้าของร้านอาหารสนุกนะ ไม่รู้หรอกว่ามันจะต้องใช้เงินเท่าไหร่งบเท่าไหร่ในการทำคุยกับคนใกล้ตัวคุยกับแม่ไม่มีใครเห็นด้วย อากาศบ้านเรามันร้อนนะ มันจะมามีมีเต็นท์มีม่านอย่างเงี้ยใครจะมากินล่ะเรียนจบมาใหม่ๆทำไมไม่เป็นลูกน้องคนอื่นเขาก่อนล่ะไม่ไปยอมไปทำงานก่อนล่ะถ้าล้มมาตอนนี้ทำยังไงล่ะอะไรเงี้ย
เออ
แต่เราไม่สนใจผมเป็นเด็กหัวดื้อหัวรั้นอยู่แล้วเฮ้ยเราแอบดีกว่าเอายกคอมที่บ้านเนี่ยไปเข้าโรงรับจำนำเอามาแลกเป็นกระทะตะหลิวถังแก๊สเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยคือมันเคยเป็นเป็นของคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่งที่ราคามันสูงแล้วมันมากลายเป็นอะไรเนี่ยมันยังไม่มีใครทำก็พยายามทำออกมาออกแบบทุกอย่างดูเป็นร้านให้มันเหมือนกับที่เกาหลีมากที่สุดคือมาเพื่อสู้อ่ะกะว่าขายดีแน่ๆ รูปแบบร้านอ่ะมันใช่แล้วมันได้แล้วแต่สิ่งหนึ่งที่เรายังขาดอยู่ก็คือเรื่องของอาหารเราจะทำอาหารอะไรไปให้ลูกค้ากินล่ะตอนนั้นมันคิดหมดเลยมันคิดมากคิดอยู่คนเดียวคิดว่ามันจะขายได้ไหมขายดีไหมแล้วก็จะมีอะไรหลับไปให้เขากินเราจะไม่ขายอาหารเกาหลี
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราจะเป็นขายอาหารเกาหลีที่อยู่ในซีรีส์เกาหลีเท่านั้นไปหากินที่ไหนไม่ได้อะที่เนี้ยจะมีเมนูที่นางเอกทำให้พระเอกกิน
ครับ ชื่อติ่งเกาหลีได้มาจากไหนครับ
ผมอะชอบคำนี้อยู่แล้วมันเป็นคำพูดที่เหมือนกับว่าคนที่ไม่ใช่ติ่งเกาหลีอะจะดูถูกคนที่ชอบเกาหลีเฮ้ยไอพวกติ่งเกาหลีอะอะไรเงี้ยนี่เป็นคำพูดที่ดูถูกเขาอะแต่ผมรู้สึกว่าคำนี้มัน impact มากเลยนะถ้าพูดคำว่าติ่งเกาหลีแล้วมันเออมันมันใช่อะมันน่าจะเป็นศูนย์รวมของคนที่ชอบอะไรเหมือนเหมือนกัน
หลับตาเลยวันนี้จะขายได้กี่บาทดี
ได้แปดร้อยครับ
แปดร้อยบาทอุ้ยก็ถือว่าโอเคนะ
แปดร้อย ก็ถือว่าเยอะนะ
สำหรับเงินก้อนแรกมีคนมากินเราถึงแปดร้อยบาทมันภูมิใจมากนะ
ครับ
ไม่เคยหาเงินด้วยตัวเองอ่ะก็ค่อยๆขยับขึ้นมาเรื่อยๆด้วยความที่ตอนแรกเราขายอยู่แค่ตรงนี้ไม่มีใครรู้จักเราแต่โซเชียลมีเดียทุกวันนี้มันทำให้จากที่เล็กๆเนี่ยสู่ที่กว้างถึงทั่วประเทศได้ตอนแรกผมก็ไป
ค่ะ
search ดูในพันทิปว่า Twitter มันเล่นยังไงปรากฏว่าเขาบอกว่าอย่าไปเล่นเลย Twitter มันมีแต่ติ่งเกาหลี
อ้าว
เอ้า
ก็ดีดิเออ
ลูกค้าเรา
ใช่ใช่มันมีแต่ลูกค้าเราทั้งนั้นเลย
ครับ
เออ
เราก็เลยเริ่มสมัคร Twitter ทั้งที่ตัวเองเล่นไม่เป็นเลย
ค่ะ
ก็ลองโพสต์รูปเล่นๆ แล้วหลังจากนั้นก็คือลูกค้าหลั่งไหลกันมาแบบไม่ขาดสายแล้วมาเยอะกระหน่ำก็บอกว่ามาตรงเนี้ยมามากรุงเทพยังไงก็ถูกกว่าบินไปเกาหลีหรือจะอยู่อย่างเงี้ยมากินอย่างเงี้ยมันมีคนที่เหมือนเรา
ครับ
มีคนอยากที่จะกินอาหารแบบนี้เหมือนเราแค่ว่าเขายังไม่รู้จักเรามากพอถ้าเมื่อเขารู้จักเราแล้วผมว่าเขามาหาเราไม่รู้ว่าจะมาถึงตรงนี้เลยพี่ไม่ไม่มีภาพนี้เลย
โอป้าคะหน้าแบบนี้อายุเท่าไหร่คะโอป้า
<laughs> อายุ ยี่สิบหก ปีครับผม
อ๋อยี่สิบหกปี
อายุยี่สิบหกปีใช้เวลาเท่าไหร่สามารถจับเงินล้าน
ประมาณ สอง เดือนครับ
สองเดือน
สองเดือน
รายได้ล่าสุดครับ เท่าไหร่ครับ
อยู่ที่ สาม ล้านบาทต่อเดือน
สามล้านบาท
ทุกคนมีไอเดียดีๆอยู่แล้ว กินข้าวอาบน้ำเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยมันจะมีไอเดียประหลาดๆเก็บไอเดียนั้นเอาไว้จดเอาไว้ครับ เมื่อไหร่ที่เราเป็นคนที่คิดได้ก่อน และทำมันได้ก่อน คนก็จะมาตามหาเราเอง แล้ววันนั้นเราจะเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จยืนอยู่คนเดียวในจุดที่สูงที่สุดในวงการของเรา
ถ้าอยากมารับแรงบันดาลใจดีๆอย่างนี้ต่อไปนะคะ ก็อย่าลืมมากด subscribe กับพวกเรานะคะ